มึงหยุดนะงั้นกูกระทืบมึงแน่
มึงยังพูดจาโอ้อวดอยู่มึงจะไม่ได้ออกจากป่านี้
มึงจะเอากูใช่ไหม ได้ กูท่องคาถามึงดู มึงจะเอาขึ้นมาไหม
กราบสวัสดีพี่ป้านาอาพีซีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องวิงไปเล่นกับพี่นะคนดูก็คุณหนูใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนก็ทุกคนวันนี้ก็ผมจะพามาพี่ๆมาเที่ยว ที่ไหนนะ ที่ไหนสักที่เนี่ยผมจำไม่รู้จักชื่อนะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าน้ำตกนะ ก็ทุกคนผมก็ได้ทางขึ้นมาทางเนี้ย ขึ้นมาทางเขาเรียกว่าทางที่อย่างเนี้ย เขาบอกให้เดินขึ้นมาตามตามน้ำนะพี่ๆนะก็ทุกคนวันนี้ก็ ผม จะมาดูว่าน้ำตกเนี่ยมันสวยไหม หรือว่ามันจะมีสิ่งอะไรที่ลี้ลับหรือเปล่าคุณดูก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะเพราะว่าไม่มีใครว่างนะน้องลงก็ไปเรียนนะพี่นะ ตัววันนี้ก็ผมก็ จะพาพี่ๆมาดูธรรมชาติเลย มาแบบว่าอะไรนะ <coughs> มาดูธรรมชาติที่ผมแบบไม่ได้เจอธรรมชาติแบบสวยๆแบบนี้นานแล้วนะ เสียงอะไรไม่รู้ เขาเรียกว่านกอะไรวะผมทุกคนผมก็ ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนนะที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะเพราะว่าผมต้อง เตรียมตัวเข้าค่ายลูกเสือพี่ๆนะเพราะว่าผมต้องเข้าค่ายลูกเสือประมาณวันนั้นวัน วันพุธวันพฤหัสนี่แหละคุณดูก็อาจจะไปประมาณ สองวันหนึ่งคืนนะก็ต้องคนต้องขอพี่ๆนะที่ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ดูนะคุณ เดี๋ยวผมก็จะรีบถ่ายถ่ายเก็บไว้นะพี่แล้วก็ลงคลิปให้พี่ๆดูนะคุณไปเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะไป
นี่นะ
ชมธรรมชาติกันเลยครับผม
ก็พาพี่ๆมาดูน้ำตก มาชมธรรมชาตินะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึงผมอนุรักษ์อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้ที่แฟนพูดอะ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ด้วยการการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ผมเลยนะ คุณดูโคตรสวย น้ำนี่ใสวิ่งเลย น้ำนี่ใสมากเลยพี่นะ มีปลา มีอะไรด้วยพี่นะ ขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า เพราะว่า นกนกอยู่นกอยู่ ถ้ามันกางปีกไว้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ ถ้ามันกางปีกแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันป้องกันตัว ไอ้ที่เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าไอ้ที่มันกางปีกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะทำร้ายเราอ่ะหรือว่ามันมันป้องกันตัวเองอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะ โอเคทุกคนเราจะไป ไปข้างบนกันเลยดีกว่า มันคือเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ทุกคนดู โคตรสวยอ่ะดูมันดู มันจ้องผมนะ โอ้สวยมากคน สวยไป ไอ้พวกนกยูงเนี่ยมันจะถามว่ามันหายากมันก็หายากนะในป่าเนี่ยเขานอกจากมันเป็นที่อนุรักษ์ของเขาจริงๆนะพี่ๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรา จะไปตาม คลิปนี้ก็ไม่มีเลยนะ ผมก็ได้มาตามหา มาตามหาที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นน้ำผาเนี่ยพี่ ที่ เป็นน้ำตกที่เขาเรียกว่าน้ำผา นะ ถามว่าตรงนี้เขามาเยอะ เขามาเยอะเลยพี่ เขาก็มาเยอะเหมือนกัน เพราะมันเป็นที่อนุรักษ์นะพี่นะ นี่ พี่ไปดูน้ำ น้ำนี่โคตรสวย สวยมาก พี่ดู น้ำนี่คือใสสวยมากนะ ตอนสะท้อนกับแสงอะไรเนี่ย เออมีนกยูงอ่ะ เออเห็นไหมเห็นไหม เห็นนกยูงไหม เนี่ยมันกางปีกโชว์อาณาเขตของมันมั้ง ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนู่นกันเลยว่ะไป อ๋อโอเคคน มันเป็นน้ำตกแบบเล็กๆนะพี่ๆนะตรงนี้ เขาบอกว่าข้างบนมันจะมีน้ำตก อะไรทุกอย่างผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย โคตรสวยพี่ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะ ไปถึงข้างบนเพราะมันไกลมากเลยนะ โอ้ย โอ้ย เจ็บตกเลย อุ้ยทุกคน ใช่ตรงนี้ป่ะนะ เฮ้ยทุกคนใช่ตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นน้ำตกหรือเป็นหน้าผาอะไรมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่สวยมาก แต่สวยมากพี่พี่ ฮ่า เฮ้ย เหนื่อยมากพี่พี่ คือ การที่เราเดินขึ้นเขาเดิน ขึ้นภูเขาแบบ ใช่ตรงนี้ป่ะวะ ที่เขาบอกว่ามันสวยมากเลยตรงนี้ ใช่ป่ะหรือว่าไม่ใช่ พี่ นั่นแหละ คือบอกว่ามันเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นหน้าผานะพี่พี่นะ นั่นโคตรสวยเลย เราไปนั่งพักกัน เดี๋ยวเป็นผมไปนั่งพักในศาลาเป็นยังไง เพราะผมเหนื่อยมาก คือผมอาจจะมาเล่าประวัติให้พี่ฟังนะ ว่าความเป็นมา ของตรงนี้มันคืออะไร เป็นยังไงทุกคน ก็โอเคทุกคน คือผมเดินมาเนี่ยคือแบบเหนื่อยมาก พี่ คือแบบหอบเลยพี่ คือเราเดินมาเนี่ยคือ เป็นต่างที่ต่างที่เนี่ยคือเราอาจจะไม่ ค่อยเท่าไหร่นะ ผม เออวันแต่คารากูเด้อเดี๋ยวมาข้างบ้านบนนี่คือมันมีแบบเป็นการซีสวยแต่ผมเจอแล้วตรงนั้นอ่ะ คือผมไม่รู้ว่ามันเป็น มันใช่ตรงที่น้ำตกป่ะนะ คนไป คือเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปกันเลย คน โอเคคน ไม่มีอะไรนะผมก็บอกอยู่ว่าคลิปนี้มันไม่มีอะไรนะนอกจากผมมาชมธรรมชาติอย่างเดียว เพราะธรรมชาติมันสวยนะ ผมอยากให้พี่ๆมันดูบ้างนะว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันมีธรรมชาติแบบสวยๆเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน คนเห็นบ้านร้างไหม มันเป็นบ้านร้างพี่พี่ ใช่ปะ นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่แต่ผมไม่ยุ่งนะ เออไป ตามหาน้ำตกเลยดีกว่า อืม ก็คือแบบ ตรงนี้สวยมากพี่พี่ ตรงนี้คือสวยมาก โอ้โหสวยจริง พี่ทุกคนสวยจริง ตรงเนี้ย เรื่องที่ประธานห้ามขึ้น อ๋อผมไม่รู้ผมขึ้นมาแล้ว ชีวิตนะ คือต้นไม้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขามีผ้ามีชุด ใส่ขึ้นมาก่อนนะทุกคนดูโคตรสวยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปกันเลย จะไปตามหาน้ำตกที่เขาบอกว่าสวยมากเลยนะ โอ้โหทุกคน ข้างบนนู้นผมไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำตกหรือว่าอะไรนะพี่พี่นะ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ตามหา เหนื่อยมากร้อนมากเลยพี่เลย คือมันเป็นแบบที่ไงมันเป็นที่แบบ ตรงเนี้ยคือมันเป็นข้างบนแบบข้างบนสูงมากเลยนะ ข้างบนเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่คือก้อนก้อนหินเยอะมากเลย แล้วน้ำไม่ใช่ลึกๆไม่ใช่ ไม่ลึกนะลึกด้วยนะผมไปทางไหนวะเนี่ย มันกระโดดวะมันกระโดดเนี่ยจะตกเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ประตูมา นี่ไก่ไหมวะ
โอ้
เฮ้ย เสียงใครวะ
ผม
เสียงใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนใครวะ
เจ้าทำอะไรที่นี่หรือ
ใครอ่ะ
โยม
เจ้าเป็นใครครับ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่หรือ
ผมมาตามหาน้ำตกครับท่านเป็นใครครับ
ข้าคือผู้ตัดสิน
ฮะ
ข้าคือผู้ตัดสิน
พุทธศิลป์
ผู้จำศีล
ผู้จำศีล อ๋อทุกคน แล้วท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อของข้า มีนามว่า
ฮะ
เจ้าอยากรู้ไปทำเมื่อ
ผมอยากรู้เฉยๆครับ อุ้ยน้ำเย็นมาก ท่านเป็นใครครับ
ข้าคือผู้จำศีล
คือผู้จำศีลนะแต่ผมไม่รู้ว่าท่านคือใครแน่นะ ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ คือทุกคนเราเดินมาไกลมากเราไม่รู้ว่ามันเรามาเจออะไรเนี่ย
ข้ามานั่งสมาธิ
อ๋อ แล้วท่านจะพอรู้เรื่องน้ำตกตรงนี้ไหมครับ
มันอยู่บนยอดภูเขานู่น เจ้าต้องขึ้นไป
อ๋อ อ๋อมันอยู่บนยอดภูเขานู่นเลยเหรอ อีกไกลไหมครับ
อีกไกลมาก
ถ้าผมเดินมาก็หอบนะครับ
ข้าเป็นลูกศิษย์ของ ท่านปู่นาเคน
เจ้าว่าไงนะ ท่านบุญคีมีลูกศิษย์คนเดียวแล้วเจ้าคือใคร ไอ้เพนเหรอ
อะไรนะ
เจ้าชื่อไอ้เพนใช่ไหม
รู้ได้ไง
ตามหามึงมานานละ มึงใช่ไหมที่ทรยศท่านบุญคีน่ะ
มันทำกับกูก่อน
มึงทำอะไรเขาทำอะไรมึงอะ
มันหักหลังกู
มึงขโมยท่านมึงขโมยสมุดท่านบุญคีไปอะ เฮ้ยทุกคนเราเจอมันว่ะ กูไม่กลัววิชาอาคมของมึงอะเพราะมึงยังไม่สำเร็จวิชาอาคมมึง <laughs> มึงก็ลองดูว่าของใครแข็งกว่า ทุกคนเรามาเจอมันได้ไงวะ มึงไอเพนใช่ไหม มึงไปคืนสมุดท่านปู่นาคินกูซะ ไม่งั้นมึงตาย
ไม่ อยากได้แค้นคืน
มึงจะแก้แค้นที่อะไรไม่มีให้มึงแก้แค้นหรอก เขาดีกับมึงเขามีพระคุณของมึง มึงมาทำอะไรฮะ วันนี้กูเจอมึงสักทีนะ ทุกคนวันนี้เราเจอมันจนได้นะ แต่มันไม่มีวิชาคมอาคมของมันหรอกเพราะมันมานั่งสมาธิอย่างเดียวคือ ท่านพุทธคิดบอกหลังที่แบบผมปิดคลิปไปเลยนะเขาบอกว่าไอ้เพนน่ะมันไม่มีวิชาเลย
ใกล้จะสำเร็จแล้ว กูก็ได้ขึ้นวิชากู
สมุดสมุดอยู่ไหนเมื่อสมุดท่านพุทธคิดขึ้นมา
อะไรนะ
สมุดท่านปู่นาคินของกูอยู่ไหน งั้นกูจะเข้าไปเล่นงานมึงตอนนี้แน่
อย่าหวังว่ากูจะให้มึง
ไม่ให้แล้วมึงจะไปไหน
ของกู
ไม่ใช่ของมึงเว้ย
มันเป็นคนหลอกกู
มึงเป็นคนทรยศเขา
มันบอกมันจะสอนวิชากู มันหลอกกู
มึงล้อวิชาเกินไปไง ท่านปู่นาคินเขาเล่นคุณใส่เขาเล่นคุณดำเหมือนมึง
เมื่อมันหลอกกู กูก็จะทำ ไม่ให้มันสำเร็จ
เอาสมุดท่านปู่นาคินคืนมาซะ แล้วกูจะเป็นคนสืบทอดต่อ
อย่าหวังว่ากูจะให้
ไม่ให้ มึงไม่ให้ก็ <laughs> อ๋อหมดกันเดี๋ยวตรงวะ ผมไม่ได้กลัวมันเลยนะเพราะมันยังไม่มีวิชาคมเลยนะพี่นะ มึงเอาคืนมาซะ
คิดว่ากูจะให้
มึงเอาคืนมา งั้นกูเข้าไปจัดการมึงตอนนี้แน่
ไงจริงว่ามา
เฮ้ย อะไรตกมาวะ
ลูกศิษย์ของข้า
ลูกศิษย์ที่อะไรไม่มีลูกศิษย์มึงหรอก ไม้มันตกมาเฉยๆ
อ่า
มึงอย่ามาติ้งต้องกับกูให้มาก มึงเอาเอาวิชาคมกูมาซะ กูจะมีโอกาสให้มึงเลือกหนึ่งทางกับหนึ่งทาง คือเลือกมึงเป็นคนดีเลือกมึงเป็นเลือกมึงเป็นคนชั่วก็ไปเป็นคนดีแล้วอีกทางหนึ่งเอาสมุด วิชาคมท่านปู่นาคีมาคืนซะ
อย่าหวัง
กูให้มึงเลือก มึงเอาคืนมามึงทำเหี้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยมึงทำอะไรเฮ้ย มึงหยุดนะงั้นกูกระทืบมึงแน่
มึงยังพูดจาโอ้อวดอยู่มึงจะไม่ได้ออกจากป่านี้
มึงจะเอากูใช่ไหม ได้ เข้ามาถ่ายมึงดู
มึงจะเอาขึ้นมาไหม มึงไม่เอาขึ้นมามึงเจอกูกูบอกแล้วกูไม่อยากจะทำคน วิชาคนนี้ท่านปู่นาคินให้กูมา เพื่อแก้สำหรับมึงเท่านั้นเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ปกติชิโนยุ มึงเอาไงมึงเอาขึ้นมาไหม มึงจะไปไหน เฮ้ย ไปยังวะ เฮ้ย มึงไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยมึงกลับมาเลยเพน มึงเอาสมุดกูมา มึงเอาสมุดกูขึ้นมา ไม่งั้นกูจะตามมึงแน่ มึงไม่งั้นมึงหูมึงหูมึงแก้วแตกแน่มึง กูฝากมึงไว้ก่อนมึงเจอกูแน่ มึงอย่าหนีนะ เอาสมุดกูขึ้นมากูให้มึงเป็นกับตัวคนดี ได้ มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เฮ้ย ทุกคนโอ้โหเมื่อกี้กำลังจะทำพิธีเลยอ่ะ โอเคทุกคน ไม่เป็นไรโอกาสหน้าไว้เจอมันแม่ เรารู้แล้วว่ามันมันมันอยู่ตรงไหนพี่พี่นะโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะคุณดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผมต้องมีต่อกับวิชาสมุดอาคมท่านมาคืนให้ได้คุณ